อัตมะ อัตมะ สิ่งนี้เขาเรียกว่าอัตมะนะคะแปลว่าหัว ศีรษะ หรือว่าสมองได้ด้วยนะคะ วันนี้มาเพิ่มคำคำศัพท์เล็กๆน้อยๆที่ใช้เกี่ยวกับอัตมะกันค่ะ เริ่มจาก หนึ่ง อาตมะกะอีอาตมะกะอีก็คืออีมันแปลว่าดีนะอาตมะกะอีก็คือหัวดี สมองดีก็คืออะไรเอ่ย คนเก่งคนฉลาดนั่นเองนะอาตมะกะอีอาตมะกะอีนะคะคำตรงกันข้ามกันก็คืออาตมะกะวารุยอาตมะกะวารุยวารุยแปลว่าแย่ไม่ดีอย่างเงี้ยใช่ปะอาตมะกะวารุยก็คือคนที่หัวไม่ดีสมองไม่ดีก็คืออะไรคนไม่ฉลาดนั่นเองนะเราจะไม่พูดว่าโง่นะคะคือคนไม่ฉลาดก็พอเนาะอืมอาตมะกะอีอาตมะกะวารุยตรงข้ามกันนะคะอันที่สามนะอาตมะโอสึเกาอาตมะโอสึเกาต้องใช้คำช่วยโอนะคะเพราะว่ามันเป็นการใช้แล้วก็ผู้ถูกใช้คือสมองของเรานะสึเกาสึเกาจะแปลว่าใช้อาตมะโอสึเกาจะแปลว่าใช้หัวใช้สมองคืออะไรใช้ความคิดนิดนึงอะไรประมาณนี้เนาะอาตมะโอสึเกาอาตมะโอสึเกาแบบนี้นะคะคำที่สี่นะอาตมะกะอิไตอาตมะกะอิไตอันนี้ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วนะอิไตแปลว่าแปลว่าเจ็บแปลว่าปวดอาตมะกะอิไตจะแปลว่าปวดหัวแบบนี้นะคะคำสุดท้ายคำนี้อยากให้ทุกคนเดาว่ามันแปลว่าอะไรนะอาตมะนิคุรุอาตมะนิคุรุคุรุมันแปลว่ามาอาตมะนิคุรุใช้คำช่วยนี้แสดงว่ามันมาที่อะไรมันมาที่หัวมันมาที่สมองของเราคือให้ทุกคนนึกถึงเขาอารมณ์ที่เราประมาณว่าอาตมานิคุรุก็คืออารมณ์ที่แบบมันปิ๊ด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 ขึ้นมาที่สมองของเราทุกคนเดาสิว่าอาตมานิคุรุคืออารมณ์แบบไหนแบบดีใจเสียใจโกรธโมโหหรือว่าอะไรลองเล่นตอบดูค่ะอยากรู้เหลือเกินว่าทุกคนจะเดาแบบไหน